รู้สึกเหมือนเป็นคนรับใช้ของบ้านแฟนเราไม่ได้ช่วยทำแต่งานอย่างเดียวเราก็ช่วยบ้านเขากวาดถนนนอด้วยเราคิดในใจว่าทำไมบ้านเขาถึงสกปรกมากจานกินข้าวกินเสร็จก็ดองไว้ไม่ยอมล้างเต็มอ่างล้างจานกระทะขึ้นราแมลงวันตอมเต็มบ้านพื้นบ้านสกปรกในห้องของกองรกเต็มไปหมดทั้งที่บ้านค่อนข้างฐานะดีทีเดียวทำไมไม่ทำหรือไม่จ้างทำไปเลยแถมงานบางอย่างเราก็แอบรับไม่ได้ค่ะคือต้องตัดเล็บเท้าขัดหนังเท้าเปื่อยๆให้แม่ของแฟนนวดให้เขานั่นนี่เรารู้สึกเหมือนเราเป็นคนใช้บ้านเขาทั้งทั้งที่เราก็เป็นแค่แฟนลูกเขายังไม่ได้แต่งงานเป็นสะใภ้เราคิดมากไปไหมคะแล้วไม่นานมานี้แฟนเรามาคุยเรื่องอยากแต่งงานกับเราเราคบกันมาหลายปีแล้วค่ะแต่เรายังรู้สึกไม่พร้อมหลายๆอย่างพอเราบอกเขาว่ามันไม่เร็วไปหรอกเขาก็งอนค่ะเขารีบพูดเรื่องแต่งงานเพราะได้เห็นแล้วว่าคุณมีคุณสมบัติทุกอย่างที่เหมาะเป็นสะใภ้คิดดูว่าจะมีสะใภ้คนไหนยอมขัดหนังเท้าให้แม่ผัวคะยิ่งเห็นแบบนี้ยิ่งอยากแต่งค่ะคิดดูว่าจ่ายแค่วันละหลักร้อยได้เมียได้แม่ของลูกได้คนรับใช้จะหาที่ไหนได้อีกคะลองปรึกษาพ่อแม่ดูก่อนค่ะว่าจะยังไงเราว่าถ้าพ่อแม่คุณรู้ว่าเขาใช้คุณขัดเท้าพ่อแม่คุณไม่โอเคแน่ อาจเป็นแค่แฟนยังเหมือนคนรับใช้ถ้าแต่งเป็นสะใภ้อนาคตขี้ข้าชัดๆแต่งเอาค่าสินสอดก่อนดีกว่าเสียให้เขาฟรีๆอยู่ได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่าเพิ่งคิดเรื่องมีลูกเผื่อไปกันไม่ได้จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องลูกห้า ห้า ห้าอ่านและนึกถึงตัวเองค่ะเคยคบกับคนหนึ่งสมัยคบกันพาไปบ้านแม่เขาชอบใช้ให้ถอนขนจากแร้นวดขาถูบ้านนั่นนี่คือตอนนั้นยังเด็กไม่ได้คิดอะไรก็ทำทำไปพอการต่อมาเขาชอบเรามากอยากได้เป็นสะใภ้ไปสู่ขอไอ้เราก็ไม่รู้ยังไงแต่งงานครา พอหลังจากนั้นมาเรารู้สึกเหมือนคนใช้ทั้งทำงานนอกบ้านประจำกลับมาต้องมาทำกับข้าวให้ครอบครัวกินล้างถูทำความสะอาดบ้านนานเข้าเราสติแตกบอกกับแฟนว่าฉันไม่ใช่คนใช้นะประกอบกับสามีไม่เอาการเอางานด้วยขอเลิกค่ะ พอเลิกกันออกมาตัวเปล่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกเราไม่เคยเสียใจคิดถึงสามีเลยสิ่งที่ย้ำเตือนเราเสมอคือเสียดายเวลาเลือกคนผิดคืออยากบอกว่าครอบครัวบางครอบครัวเขามองเห็นเราคิดมุมอยากได้มารับใช้ทำงานเลี้ยงดูลูกเขาคนในบ้านบอกตรงอันนี้คือหลังแต่งและสัมผัสได้ เรื่องนี้ผ่านมาเจ็ดปีแล้วทุกวันนี้เราก้าวกระโดดมามีงานมั่นคงชีวิตมาไกลแม่เขายังมาตามขอให้กลับไปบ้างห้า ห้า ห้ากลับไปเพื่อเราตอบแค่ว่ามีผัวใหม่และแม่อันที่จริงคือเราไม่แต่งงานไม่มีแฟนเขาเลยคิดว่าเรายังรักลูกเขาอยู่อ้นนนตรูเขตจเราอ้า เป็นผอยควรมีงานการทำเกิดเหตุใดในชีวิตก็รับปรับตามสถานการณ์ได้เป็นผู้ช่วยถ้าไร้ปัญญาดูแลไร้สมรรถภาพก็อย่าเอาใครเข้ามาเลยค่ะ